นะครับนักศึกษานะครับชั่วโมงนี้นะครับมันมี เตาไมโครเวฟตัวนึงนะครับยี่ห้ออิเล็กโทรลัก อาการเสียครั้งนี้เขาบอกว่านะครับก็คือ เสียบปลั๊กแล้วนะครับไฟไม่เข้าเครื่อง เสียบปลั๊กตัวนี้เนี่ย เสียบปลั๊กแล้วนะครับนะ แล้วก็ เปิดเครื่องปุ๊บไฟไม่เข้าเครื่องอันนี้ดูภายในมันดูนะ นี่แผ่นไมก้าเนาะ จานใส่เข้าไปปุ๊บ นี่นะฮะปึ๊บเข้าไปละ นี่ปุ๊บ เนี่ย ไม่ทำงานเลย ตั้งเวลาไม่ทำงานเลย นี่เราก็มาดูว่านะการเสียงเป็นอะไรทีนี้ก็คือนักศึกษาดูเนี่ยนะ ตัวนี้นะครับมันจะมีนะฮะนะกระเดื่องตัวนี้เป็นกลไกกระเดื่องเนี่ยของอันเนี่ย หัก ด้านในเนี่ย หักปุ๊บตัวนี้มีหน้าที่อะไรจะไปกด limit switch นะครับนี่จะไปกด limit switch เนี่ยที่หัก ไปกด limit switch 2ตัว ตัวล่าง ตัวนี้ตัวล่างนะครับ กดตัวนี้ limit switch ตัวนี้ นี่นะฮะ กด limit switch ตัวนี้ นี่นะฮะ กด limit switch ตัวล่างนะฮะตัวบนมันหักใช่ไหมตัวบนนะฮะ ตัวบนมันหักจะไปกด limit switch ตัวนี้ ด้านในนี่ กลไกมันหักอยู่ นี่กลไกมันหักอยู่มันก็แหละฮะไม่ทำงาน ไม่ทำงาน เปิดสวิตช์ไปปุ๊บนะตั้งเวลาปุ๊บมันทำงานเลย อันนี้นะถ้าให้มันทำงานก็คือแล้วเราก็ต้องหาอะไรครับ นะ หาอะไรก็ได้นะครับแตะตรงนี้เนี่ย แตะตรงนี้นะครับ นะเดี๋ยวลองดูนะ ตอนนี้นะนี่ มันหักใช่ไหมครับกลไกมันหัก จะไปเตะได้เป็นสวิตช์สองอันเลย ตั้งอุณหภูมิไว้ ตั้งเวลานะครับตั้งเวลา จะให้มันทำงานใช่ไหม ตั้งเวลาปุ๊บจริงๆก็ทำงานแล้ว มันไม่สั่งงาน นี่กดปุ๊บสั่งงานเลย นี่นะฮะทีนี้ ก็คือกลไกมันเสียนั่นเอง ต้องทำงานพร้อมกันสองตัว นี่ตัวหนึ่งนะ นี่นะฮะ อันนี้ก็นะผมก็มีอะไหล่เก่ามีอะไหล่เก่าๆอยู่นะครับก็คือนะฮะ มีอะไหล่เก่าๆอยู่ยี่ห้อเดียวกันเลยอิเล็กโทรลัก นี่นะฮะยี่ห้อเดียวกันเลย นะอิเล็กโทรลัก เดี๋ยวนะฮะเปลี่ยนเลย เปลี่ยน กลไก เปลี่ยนกลไก ก็ถอดน็อตสองตัว มีตัวหนึ่ง มีตัวหนึ่งนะฮะ เปลี่ยนก็ใช้ได้ อาจารย์ลองมาเปลี่ยนดูเนาะ นะครับตอนนี้นะครูก็ได้เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยน เป็นฝาแล้วเนาะนะฝาตัวนี้ เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ มันมีของมีอยู่แล้วละตอนนี้นะฮะของตัวนี้ จะทำงานพร้อมกัน ปึ๊บ เรามาดู ก็จะตัด limit switch ตัวนี้ กับตัวนี้นะฮะ จะไม่เห็นเนาะ แทกกระทันเนี่ยปึ๊บ นะ อ่ะ เดี๋ยวมาลองเปิดดู นะครับลองเปิดดูสิ ทำงานไหม ทำงานอยู่นะฮะ ก็นะครับทำงานแล้ว ลมหมุนนะครับ ที่ครับ เรากดออกปุ๊บมันก็จะนะฮะตัดอัตโนมัตินะครับสองตัวนี้นะครับ สองตัว limit switch สองตัวนี้ ถ้าใครนะฮะ <coughs> ตัวนี้คือแปลงได้เราก็ใช้ตัวเดียวได้นะครับถ้าตัวนี้เราใช้ตัวเดียวได้ เมื่อกี้ถ้าเราไม่เปลี่ยน2ตัวเราใช้ตัวเดียวได้ในตัวนี้เราก็นะ กดให้มันนะฮะ limit switch เราก็กดและค้างไว้ ถ้าไม่มีจริงๆอ่ะ อันนี้ก็แล้วทำให้มันค้างไว้ หรือเปลี่ยน limit switch นะตัดต่อ NONC เนาะ NONC ครูเคยสอนแล้วเนาะนะเกี่ยวกับพวกรีเลย์นะ NONC ก็จะมี limit switch บอกนะฮะต่อ NONC common เนี่ย นี่นะฮะต้อง limit switch เราก็ใช้ตัวเดียวก็ได้หักนะเราก็ใช้ตัวเดียวก็ได้ มันหักเมื่อกี้นะใช้ตัวเดียวก็ได้แปลงเอานะฮะ ให้มันตัดเป็นตัวเดียวตัวเดียวแต่นี่มันมีเปลี่ยนอยู่แล้วก็เปลี่ยนเลย ส่วนบล็อกการทำงานนะฮะ บล็อกการทำงานครูก็ได้สอนไปแล้วนะครับหลักการทำงานของ เตาไมโครเวฟมีอะไรบ้าง เดี๋ยวอธิบายให้อีกนิดนึงนะครับ นะครับเรามาดูนะบล็อกการทำงานคร่าวๆนะครับครูเคยสอนแล้วครับ ไหนไปดูใน YouTube เก่าๆก็แล้วกันนะเคยสอนละเอียดเลยนะ <coughs> อันนี้ไฟเข้ามา200โวลต์นะครับนะเข้ามาปุ๊บนะนี่ตัว นะตัวสตัดนะจับอุณหภูมินี่ตัวผลิตความถี่นะไมโครเวฟตัวนี้นะฮะ คือใช้แทนก็ได้หมดเลยนะครับนะก็คือเพียงแต่ตำแหน่งขาเนี่ยที่เราตำแหน่งขาที่วางขา ให้มันถูกต้องกันละกันบางทีละมันวางลงมางี้หัวต้องวางลงมางี้บางทีก็วางขึ้นไปงี้มือวางขึ้นไปงี้แล้วแต่นะครับแต่ดูที่ฐานยึดถ้ามันเข้ากันได้ก็ใช้ได้เลย นะพูดถึงความถี่แล้วต่อมานี่จะเป็นฟิว นี่ฟิวตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะ ฟิวในตัวนี้จะเป็นนะ ตัวเก็บประจุความถี่สูง นี่ก็ไดโอด โดยความถี่สูงนะครับจะต่อลงตัวถังเครื่องเลยตัวนี้ ที่ส่วนมากก็พบก็คือตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ส่วนมากเลยนะฮะ แล้วก็ฟิวส์ขาดหม้อแปลงนี่ยังไม่เจอเลย แล้วตัวนี้จะเป็นชุดกลไกนะครับชุดตั้งเวลา ชุดตั้งเวลาอันนี้จะเป็นระบบ safety ก็คือ มีสวิตช์2ตัวตัวนี้นะ ตัวบนตัวล่าง อันนี้คร่าวๆนะครับดู YouTube คร่าวๆแล้วกัน นะครับนักศึกษานะครับเตาไมโครเวฟอิเล็กทรอนิกส์เครื่องนี้นะที่ว่ากลไกกระเดื่องมันหักนี้นะกูก็ได้เปลี่ยนตัวใหม่ไปแล้วนะครับ นะก็เสร็จแล้วนะครับก็คือเมื่อกี้ก็ลองดูแล้วนะครับก็คือ มันร้อนละนะคือถ้าไม่มีจริงๆนะครับมันหักตรงนี้ไม่มีจริงตัวบนหรือตัวล่างก็ได้ เราก็แล้วฮะ นั่นนี่มีสวิตช์เลย นะครับทำให้มันนะฮะ ล็อกคาไปเลย ในนี้มันมีเปลี่ยนนะฮะของวัดด้วยนะฮะมันเปลี่ยนกูก็เปลี่ยนเลยดีกว่า อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเสร็จแล้ว แล้วตั้ง อุณหภูมิไว้ ตั้ง ว่ากี่นาที อันนี้ก็ทำงานแล้ว วันนี้ไว้แค่นี้นะครับนักศึกษาคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับในการซ่อมนะครับ เตาไมโครเวฟนะครับเอานี้สวัสดีครับขอบคุณครับ